สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตนะครับ วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 ช่วงค่ำๆนะครับ อากาศก็ยังอบอ้าวนะครับ วันนี้ที่บางเลนนครปฐมแอดมินเจอมากับตัวนะครับ <laughs> ยัง 37-38 องศาในช่วงกลางวัน ร้อนหนักเลยคือประมาณบ่าย 4 โมงถึงบ่าย 5 โมงนะครับปกตินี่เที่ยงเราคิดว่ามันจะเที่ยงบ่ายโมงนี่คือแดดร้อนสุดแต่ไม่ใช่ครับ ผมสังเกตมา 2-3 ปีหลังเนี่ยบ่าย 4 ถึงบ่าย 5 โมงนี่ร้อนสุดจัดจริงๆ นะครับ การแต่งตัวอาจจะไม่เรียบร้อยบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ข่าวสาร เกี่ยวกับมาตรการต่างๆ ก็คงจะไม่มีอะไรมา รายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็ยังดำเนินไปเหมือนเดิม คนละครึ่งเฟส 4 ก็ยังได้แค่คนละ 1,200 นะครับ การเพิ่มวงเงินเป็น 1,500 ทาง กระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้มีการรับลูกหรือว่าตอบรับเสนอครม.เพิ่มเติมแต่อย่างใดในช่วงที่ผ่านมานะครับ ส่วนหลังจากนี้ไปก็ไม่ทราบเพราะว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคก็ขยับสูงขึ้นอย่างที่ผมรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นประจำซึ่งหลายท่าน ก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเจอกับตัวนะครับ ตอนนี้เปิดร้านลูกชิ้นไปซื้อลูกชิ้นก็ราคาขึ้นนะครับ ดูแลคุณแม่ยายที่ป่วยติดเตียงราคาแพมเพิร์สอะไรต่างๆ มันขึ้นหมด น้ำมูกน้ำมันนี่เรียกว่า100 บาทได้แค่กระหยิมมือเดียวเท่านั้นนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ ถังเล็กๆเนี่ยเติมทิ้งต้อง150เกือบ200ถึงจะเต็มถัง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ส่วนคลิปนี้อาจินจะมาเน้นย้ำในเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา40นะครับ ช่วงนี้อาจจะต้อง มาคุยเกี่ยวกับประกันสังคมเยอะหน่อยเพราะว่า สถานการณ์การระบาดของโควิดนะครับยังมีอยู่ แน่นอนครับถามว่าทำไมผมถึงต้องมาเจาะที่ผู้ประกันตนมาตรา40ผมเชื่อว่าหลายคนสมัครมาตรา40มีเหตุผลแตกต่างกันไปตั้งแต่อดีตผมจำไม่ได้แล้วว่าเริ่มแรกเนี่ยน่าจะประมาณสักปี 56 57 ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่เริ่มมีการนำมาตรา40ออกมา แล้วก็บางท่านก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างบางคนก็ส่งแค่ช่วงปี2ปีแรกก็เว้นระยะมา 2-3 ปีเพิ่งจะมานึกได้ทีก็ตอน ที่ภาครัฐเขาจะเยียวยาผู้ประกันตนใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มก็นึกได้ก็ไปดูเอ้าฉันเป็นผู้ประกันตนมาตรา40นี่นะ ก็ส่งต่อได้ก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่าข้อกำหนดของผู้ประกันตนมาตรา40เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินสมทบย้อนหลังในกรณีที่เราลืมจ่ายหรือไม่ได้จ่ายนะครับไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตาม สถานะความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยไม่ขาด นะครับย้ำว่าสถานะความเป็นผู้ประกันตนไม่ขาด แต่ทีนี้การที่เราจะไปเบิกขอรับสิทธิประโยชน์กรณีทดแทนต่างๆนะครับสิทธิประโยชน์ทดแทนต่างๆเนี่ยเราต้องไปดูเงื่อนไขแต่ละข้อซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผมจะเน้นย้ำในเรื่องของกรณีเจ็บป่วยเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดยังระบาดหนักแม้ว่าอาการจะไม่รุนแรงแต่ก็ติดเร็วกระจายเร็วนะครับหลายท่านก็ดีหน่อยตรงที่ว่าชุดตรวจ ATK เนี่ยราคามัน drop ลงมานิดนึงนะครับแล้วก็มีให้เลือกทั้งการตรวจเนื้อเยื่อน้ำลายใน โพรงปากนะครับหรือแม้กระทั่งการแยงจมูกก็สามารถเลือกได้ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะบางท่านอาจจะไม่ถนัดในการที่จะแยงจมูกตนเองนะครับ ทีนี้เมื่อวานก็เน้นย้ำไปแล้วนะครับด้วยการที่ผมได้ไป อ่านข่าวฟังข่าวมาว่า ผู้ประกันตนมาตรา40นะครับที่ จ่ายเงินสมทบ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์บางท่านก็จ่ายกุมภาเดือนเดียวบางท่านก็จ่ายล่วงหน้า แล้วบังเอิญว่าที่มติครม.มีมติเห็นชอบให้ลดอัตราเงินสมทบ 40% ให้จ่ายเพียง 60% เนี่ย มันกลายเป็นว่าท่านผู้ชมยังต้องจ่ายเต็มอยู่ นะครับยังต้องจ่ายเต็มอยู่เหตุผลก็คือว่า มันยังไม่ ลงประกาศในราชกิจจานะครับกฎกระทรวงที่ออกโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังไม่ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งทางประกันสังคมเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทีแรกคาดการว่าจะออกทันในช่วงปลายเดือนกุมภาสุดท้ายก็ไม่ออก มีนาแล้วนี่วันนี้วันที่13แล้วก็ยังเงียบ นะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าประกันสังคมรู้เพียงแต่ว่าพูดไม่ได้ว่ามันไปช้าไปติดที่ตรงไหนนะครับเอาเป็นว่ายังไม่ลงประกาศในราชกิจจามันก็ไม่สามารถที่จะมีผลบังคับตามกฎหมายเมื่อมันยังไม่มีผลบังคับเราก็จ่ายกันเต็ม ส่วนที่จ่ายเต็มเนี่ยเมื่อวานมีสื่อรายงานก็เรียกว่าเป็นสื่อใหญ่นะครับ มีการรายงานกันไปว่า ทางประกันสังคม สามารถให้เข้าไปดาวน์โหลด แบบฟอร์มในเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมชื่อว่าเป็นใบคำร้องขอรับเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยความสมัครใจ แล้วก็ส่งเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับใบเสร็จที่เรา จ่ายในเดือนกุมภานะครับแล้วก็สำเนา book bank ไอ้ book bank เนี่ยมันจะได้แค่4ธนาคารนะครับก็คือกรุงไทยธกส.ออมสินแล้วก็กรุงศรีอยุธยานะครับแค่4ธนาคาร ผมก็ไม่แน่ใจว่าแล้วถ้าคนที่ไม่มี4ธนาคารนี้จะทำยังไง ถ้าไม่มี4ธนาคารนี้จะทำยังไง พอมันเป็นประเด็นแบบนี้ปุ๊บผมก็เลยแคลงใจว่าเอ๊ะแล้วเราจะเชื่อ สื่อที่รายงานได้ 100% ขนาดไหนก็ลองไปเช็คในเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคม ก็ยังไม่มีการลงรายละเอียดนะครับมีแต่เพียงท่านโฆษก สำนักงานประกันสังคมที่รายงานเป็นคลิปสั้นลงใน TikTok นะครับใครยังไม่ได้ตามก็ไปตามแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ประกันสังคมมีการประชาสัมพันธ์ข่าวทุกช่องทางในโลกออนไลน์นะครับ ท่านโฆษกก็บอกแต่เพียงว่า รอให้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใครที่จ่ายเกินไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำเรื่องขอแล้วก็เดี๋ยวทางประกันสังคมก็จะเอาแบบฟอร์ม แปะไว้ให้ที่หน้าเว็บไซต์ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้แบบฟอร์มไหนอันนี้ท่านโฆษกบอกแต่ก็พอมีสื่อรายงานออกมาปุ๊บ แล้วประดวกกับว่าผมก็ไปดูที่เพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมก็ยังไม่มีความคืบหน้า ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเจ้าหน้าที่1506นะครับสายด่วน call center 1506 กระทรวงแรงงาน ผมบันทึกเสียงสนทนาไว้ด้วยแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาลงให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนซึ่งเจ้าหน้าที่ตอบผมมาแบบนี้นะครับว่าการลดอัตราเงินสมทบมาตรา40ในส่วนที่เกินในส่วนที่เราจ่ายเกินแล้วจะขอรับคืนเนี่ย เจ้าหน้าที่1506แจ้งว่าข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ call center เขามีเนี่ย นะครับยังไม่ได้ระบุว่าให้สามารถไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มตรงไหนแบบฟอร์มอะไร แล้วก็เอาไปยื่นที่ประกันสังคมหรือส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือ ส่ง EMS ไป ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าอ้าวแล้วจำเป็นไหมที่ แล้วในอนาคตเนี่ยมันจะต้องใช้แบบฟอร์มสปส 1-23/3 ไหม ซึ่งเป็นแบบคำร้องขอรับเงินคืนโดยความสมัครใจเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า ขอให้รอประกาศจาก ประกันสังคมอย่างเป็นทางการก่อนหรือขอให้รอกฎกระทรวงเนี่ยลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเสียก่อน แล้วทางประกันสังคมก็จะแจ้งให้ทราบซึ่งเจ้าหน้าที่1506ก็ตอบได้แค่นั้นครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าข้อมูลจากเจ้าที่1506มันก็ไปย้อนแย้งกับทาง สื่อที่รายงานออกมานะครับเพราะนั้นอันนี้ท่านผู้ชมก็ฟังหูไว้หูนะส่วนจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ถ้าไม่เชื่อผมอีกก็กด1506เลยครับผมโทรติดเมื่อวานรอสักประมาณบางช่วงก็รอ10นาทีบางช่วงก็รอ15นาทีในช่วงถือสายรอเจ้าหน้าที่นะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่ามันมีช่องทางที่จะรับคืนแล้วกัน แต่ผมแค่สงสัยเพิ่มเติมว่าถ้าประกันสังคมกำหนดแค่4ธนาคารเนี่ยนี่คือภาระนะภาระและเดี๋ยวจะต้องเราก็ต้องรอประกาศว่าประกันสังคมถ้าสมมุติเราไม่มีบัญชีกรุงไทยไม่มีบัญชีธกส.ไม่มีบัญชีออมสินไม่มีบัญชีกรุงศรีอยุธยา แล้วจะรับคืนทางไหน เงินมันไม่กี่บาทจะเสียเวลาเดินทางไปหรือ จะเสียเวลาเดินทางไปที่ประกันสังคมหรือจะจ่ายเป็นเช็คก็คงไม่ใช่ อ่ะอันนี้เดี๋ยวรอดูครับว่าเราจะเชื่อถืออันไหนได้มากกว่ากันนะครับ แล้วก็กรณีที่ เจ็บป่วยเมื่อสักครู่เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าพูดหรือยังแต่พูดทิ้งท้ายไปอีกทีหนึ่งว่าการนับนั้นเราจะนับแค่4 เดือนนับจากวันที่เราเจ็บป่วย บางท่านถามว่าเคยส่งเงินสมทบตั้งแต่ช่วงเงินเยียวยาปีที่แล้วนะครับกรกฎาคมสิงหากันยาคือจ่ายครบ3 เดือนแล้วหลังจากนั้นมาคือไม่ได้จ่ายเลย กรณีแบบนี้เนี่ยพอมานับถึงปัจจุบันมีนา65เนี่ยนะครับ ข้อกำหนดและเงื่อนไขของประกันสังคมมาตรา40จะเบิกชดเชยกรณีเจ็บป่วยได้ก็ต่อเมื่อ นับย้อนหลังไป4 เดือนนับจากวันที่เราเจ็บป่วยสมมติผมเจ็บป่วยวันนี้นายกเจ็บป่วยวันที่13มีนา ก็คือเจ็บป่วยในเดือนมีนาน่ะเขาก็จะไม่นับเดือนมีนานะครับเขาก็จะไปเริ่มนับเดือนกุมภา กุมภามกราธันวาพฤศจิกา ท่านผู้ชมต้องไปตั้งต้นในช่วงเดือนพฤศจิกาครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภา4เดือนนี้ ถ้าท่านผู้ชมจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย3เดือนนะครับไม่จำเป็นต้องจ่ายต่อเนื่องก็ได้นะครับ พฤศจิกาจ่ายธันวาจ่ายมกราไม่จ่ายกุมภามาจ่ายแบบนี้ได้เข้าเกณฑ์หรือพฤศจิกาจ่ายธันวาไม่จ่ายมกรากุมภาจ่ายแบบนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องจ่ายติดต่อกัน3เดือนจ่ายเว้นได้แต่ให้นับย้อนหลังแค่4เดือนนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมเคยเป็นผู้ประกันตนมาก่อนไม่รู้ล่ะ5ปี10ปีหรือหลายๆเดือน มาก่อนแต่พอมานับช่วง4เดือนก่อนเจ็บป่วยเนี่ย จ่ายเงินสมทบไม่ครบ3เดือนเบิกไม่ได้นะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมได้โทรศัพท์ไปเน้นย้ำกับเจ้าที่1506เมื่อวานนี้ถามให้เน้นๆเลยว่าวิธีการนับเป็นอย่างไรนะครับเพราะนั้นก็เอามาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเย็นๆวันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับ หากมีข่าวสารคืบหน้าประการใดแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ